สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่อง เงามาร ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สี่ ตอน ลูกผีจะสังหารพ่อแม่ ร่างบางหน้าซีดเซียว พลิกตัวกระสับกระส่ายไปมา เมื่อเห็นเด็กทารก ใบหน้าแห้งเหี่ยวย่น ขนาดความยาวของลำตัว แค่เพียงคืบกว่าๆกำลังคลืบคลานขึ้นมาบนเตียง ส่วนศีรษะโตกว่าผลส้มเขียวหวาน เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็ส่ายโยกเอียง ดวงตาปูดโปน เหลือบมองด้วยความอาฆาตมาดร้าย ริมฝีปากบางเฉียบนั้นสแยะอ้า จนเห็นฟันซี่เล็กๆ ปลายแหลมราวกับฟันแมว สิ่งที่สยดสยองที่สุดก็คือ ส่วนของหน้าอกเนื้อตรงนั้น ถูกปาดหายไป จนเห็นเครื่องในห้อยเป็นพวง และกำลังขยับไปมา อย่านะ ออกไป ฉันกลัวแล้ว เธอส่งเสียงไล่ด้วยความหวาดกลัว พลางขยับร่างถอยกรูด จนเกือบจะตกเตียง แต่เจ้าปีศาจทารก หาได้หยุดที่จะเคลื่อนตัวเข้าหา มันส่งเสียงหัวเราะดังเคียกเคียกจนเขย่าประสาทให้หวั่นไหว <laughs> แม่จ๋า ทำไมต้องกลัวลูกด้วย ลูกมาหาแม่แล้วนะ ไม่ แกไม่ใช่ลูกฉัน แกมันเป็นเด็กผี ไป ออกไป รุดีนาถร้องด้วยความหวาดกลัวทว่าเจ้าทารกรายทำตาขุ่นขวาง ใบหน้าบึ้งตึง แล้วแผดเสียงอย่างโกรธแค้น แม่ว่าลูกหรือ ลูกเป็นอย่างนี้เพราะใคร ถ้าพ่อกับแม่ไม่เลือกไอ้พงษ์ระพี ป่านนี้วีรวัฒน์ก็คงไม่เสียชีวิต ใจร้ายใจดำ สังหารได้ กระทั่งลูกของตัวเอง ปีศาจร้ายแผดเสียงดัง ปากกว้าง ใบหน้าย่นยับ ราวกับคนแก่อายุเจ็ดสิบ และมันกระโจนจนตัวลอย จากนั้นก็ค่อมร่างฤดีนาถ แล้วยื่นใบหน้าที่มีสภาพไม่ต่างจากผีในนรกเข้ามาใกล้ๆ ฤดีนาถหวาดกลัวสุดขีด แล้วกรีดร้องสุดเสียง อย่า อย่าฉันกลัวแล้วนะ ไม่ต้องกลัว ในเมื่อแม่เลือกที่จะให้ลูกเสียชีวิต แม่ก็ต้องตามไปดูแลลูกในปรภพด้วยเช่นกัน ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น แกออกไป ไอ้ปีศาจ มีใหญ่ที่เธอจะขับไล่ ด้วยความหวาดกลัว แต่เจ้าทารกผีกลับส่งเสียงหัวเราะด้วยความสะใจ อ้าปากที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม แล้วก้มลงมาที่ลำคอขาวผ่อง บัดนี้เจ้าของเรือนร่างกำลังดิ้นทุรนทุราย ขยับหนี เพื่อให้พ้นจากคมเขี้ยวมฤตยู ในเมื่อแม่รังเกียจที่จะรับเป็นลูก ก็จงเสียชีวิตตามไปด้วยกันเถอะนะ ช่วยด้วย คุณภูลพิพัฒน์ ผี ผีมันจะเล่นงานหรือดี ฤดีนาถตะโกนเรียกสามีให้ช่วยเหลือแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือความเงียบสงบราวกับไร้สิ่งมีชีวิตผู้ที่เพิ่งผ่านการเป็นแม่มาหมาดๆกรีดร้องครั้งแล้วครั้งเล่าดวงตาเหลือกลานเมื่อคมฟันแหลมคมงับลงมาเธอเอียงหลบด้วยสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดจึงพ้นจากความตายอย่างหวุดหวิดเจ้าปีศาจอกตัญญูคำรามหึ่มห้ามด้วยความไม่พอใจแม่กล้าหนีลูกหรือไม่รอดหรอกนาไปอยู่ด้วยกันเถอะมันจู่โจมอีกครั้งคราวนี้ทั้งมือและขากดลงที่ลำคอของผู้เป็นแม่ซึ่งเธอรู้สึกว่ามันหนักมากขึ้นทุกทีจนแทบหายใจไม่ออกฤดีนาถเกร็งตัวตามด้วยกรีดร้องด้วยเสียงติดติดขัดขัดเพราะรู้ดีว่าอีกไม่นานลมหายใจคงจะปลิดปลิวออกไปจากร่างถ้าหากว่าเจ้าปีศาจร้ายยังไม่ลงไปจากตัวของเธอ หัวใจเริ่มเต้นช้าลงทุกทีดวงตาเบิกกว้างมือเท้าเริ่มเกร็งกระตุกอย่าฉันกลัวแล้วไม่ต้องกลัวหรอกแม่อีกไม่นานแม่ก็จะต้องไปอยู่กับลูกแล้ว <laughs> เสียงมันหัวเราะด้วยความสะใจเมื่อเห็นผู้เป็นแม่กำลังจะหมดลมหายใจลงไปทุกทีทว่าใบหน้าเหี่ยวย่นกับเครียดขมึงดวงตาทั้งสองข้างกร้าวขึ้นเมื่อประตูห้องถูกเปิดออกนางพยาบาลวัยกลางคนก้าวเข้ามาโดยในมือถือประหลอดวัดไข้เข้ามาด้วยมันจึงกระโจนแผลวไปทางประตูด้านหลังโดยเร็วนางพยาบาลชะงักคิ้วเรียวขมวดเข้าหากันด้วยความสงสัยเมื่อครู่เราเห็นเหมือนเงาอะไรดำๆกระโดดออกไปทางประตูตาเราคงไม่ฝาดแน่หรือว่าเป็นแมวเอแล้วใครเปิดประตูเอาไว้ให้แมวเข้ามาได้แอร์ก็คงออกไปพอดีก่อนที่นางพยาบาลจะเดินไปปิดประตูพลันเห็นร่างคนไข้นอนบนเตียงอย่างหมิ่นเหม่เกือบที่จะตกเตียงเธอจึงเข้ามาจับให้เข้าที่ทันทีที่แตะสัมผัสกับเรือนร่างนั้นนางพยาบาลถึงกับสะดุ้งโหยงรับรู้ว่าเนื้อตัวของคนไข้นั้นแข็งทื่อและดวงตาเบิกโพลงตายแล้วหรือเปล่าเนี่ยช่วยด้วยค่ะนางพยาบาลตกใจสุดขีดลืมแม้กระทั่งกดออดขอความช่วยเหลือกลับเป็นฝ่ายวิ่งออกไปเสียเองครู่หนึ่งนางพยาบาลและหมอพากันเข้ามาจากนั้นจับตามร่างฤดีนาถบัดนี้อ่อนนุ่มนิ่มเหมือนคนปกตินางพยาบาลคนเดิมกระพริบตาปริบๆด้วยความประหลาดใจคนไข้ไม่เป็นอะไรนี่เนื้อก็นิ่มไม่แข็งอย่างที่คุณบอกเลยก็ก็เมื่อครู่ดิฉันจับดูแล้วนอนตัวแข็งเหมือนคนตายเลยค่ะนางพยาบาลพูดกับหมอด้วยเสียงตะกุกตะกักยังไม่ทันที่จะถูกซักไซ้ไล่เรียง ฤดีนาถลืมตาโดยเร็ว ทั้งหมอและพยาบาลต่างสะดุ้งไปตามๆกัน คุณ คุณฤดีนาถเป็นยังไงบ้างครับ หมอหนุ่มเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นๆ ก่อนจะสบดวงตาคู่งามที่เต็มไปด้วยแววแห่งความหวาดกลัว ริมฝีปากรูปกระจับสั่นระริก และร้องไห้ออกมาดังๆ ทุกคนต่างพากันมองหน้า ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแก่ผู้หญิงที่เพิ่งสูญเสียลูกแฝดไปหนึ่งคน บางทีเธออาจจะเสียใจที่ลูกเสียชีวิตก็ได้ ช่วยด้วย ผี ผีมันมาหลอกฉันค่ะ ผี คุณฤดีนาถครับ ทำใจให้ปกติ ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าไป ไม่มีผีที่ไหนหรอกครับ ที่มาหลอกคุณน่ะ จริงๆนะคะหมอ มันคลานขึ้นมาบนเตียงนี่ แล้วคล่อมตัวฉัน มันจะกัดคอ เขี้ยวทั้งขาวและยาวค่ะ แล้วก็แหลมคมด้วย มันจะเอาฉันไปอยู่ด้วย นั่น มันอยู่ตรงนั้น เกาะที่ประตูด้านหลัง ฤดีนาถบอกแก่หมอ แล้วชี้นิ้วไปที่ประตู ทางด้านหลัง โดยมีส่วนหนึ่งเป็นกระจก หมอและพยาบาล พากันหันไปมองด้วยความสงสัย แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด นางพยาบาลคนหนึ่ง บีบมือเธอแรงๆ เป็นการเรียกสติให้กลับคืนมา คุณฤดีนาถคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ผีก็ไม่มีนะคะ แต่ฉันเห็นมันจริงๆนะคะ น่ากลัวมาก มันบอกว่าเป็นลูกคนที่เสียชีวิตค่ะ ช่วยด้วยเถิดค่ะ หญิงผู้น่าสงสาร ยังคงร้องกรีดกรีดด้วยความหวาดกลัว หมอพยักหน้าให้นางพยาบาลหยิบยาขึ้นมาหนึ่งหลอด แล้วดูดด้วยซีลิง จากนั้นก็ฉีดลงไปบนแขนฤดีนาถจนหมดน้ำยา ซึ่งก็ทำให้อาการหวาดกลัว ค่อยๆจางหายไป จนในที่สุดเปลือกตาทั้งสองข้าง ปรือหลีทับกันทันที เธอคงเครียดที่เสียลูกไปคนหนึ่ง ทำให้คิดไปต่างๆนานา คุณพยาบาลช่วยไปปิดประตูหลัง เอาไว้ด้วยครับ หมอหนุ่มหันไปที่นางพยาบาล หน้าตาจิ้มลิ้ม ให้ปิดประตูทางด้านหลัง เมื่อร่างบางเดินไปหยุดยืน มือกำลังเอื้อมจับที่ดึง แต่แล้วก็อุทานเสียงดังด้วยความตกใจ ว้าย ใครกันมานอนอยู่ตรงนี้ อ้าว นี่มันสามีของคนไข้นี่ เร็วเข้า ช่วยกันพยุงมานอนที่โซฟา ความโกลาหลเกิดขึ้น เมื่อทุกคนพากันกรูไปที่ร่างสลบไม่ได้สติของภูลพิพัฒน์ ทั้งหมอและนางพยาบาล ต่างช่วยกันให้เขาขึ้นมานอนเหยียดยาวบนโซฟา การปฐมพยาบาลก็เริ่มขึ้น เพียงชั่วครู่ หนุ่มใหญ่รู้สึกตัวขึ้นมา สีหน้าเต็มไปด้วยความงุนงง จู่ๆ ดวงตาเบิกกว้าง เนื้อตัวสั่นเทิม ศีรษะก้มลงไป โดยมือทั้งสองข้างก็กดเอาไว้ช่วยด้วยกลัวกลัวแล้วคุณครับกลัวอะไรใครทำร้ายคุณหรือครับหมอยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆถามด้วยความเป็นห่วงแต่แล้วภูลพิพัฒน์ก็ร้องออกมาสุดเสียงก่อนจะคลานไปหลบอยู่ใต้เตียงที่ภรรยายังคงนอนมองเพดานด้วยดวงตาที่เลื่อนลอยผีไงผมเห็นมันนะโอ้ยน่ากลัวมากผีอีกแล้วหรือ นางพยาบาลทั้งสามพูดออกมาโดยพร้อมเพรียงกันดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวต่างจากหมอหนุ่มที่โคลงศีรษะไปมาเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระแต่ก็อดแปลกใจไม่ได้สามีภรรยาคู่นี้พูดถึงแต่ผีตามล่าเอาชีวิตใช่ผีมันจะลากผมให้ตกไปที่ระเบียงน่ากลัวมากไม่มีอะไรหรอกครับพวกเราเจอคุณนอนสลบอยู่ตรงประตูคุณไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นครับหมอครับผมบอกตรงๆว่าที่นี่มีผีมันจะสังหารผมถ้าจะกรุณาช่วยย้ายห้องให้ภรรยาผมด้วยครับผมไม่อยากให้อยู่ห้องนี้แล้วขอร้องล่ะครับภูลพิพัฒน์ยกมือไหว้ปลกปลกด้วยใบหน้าหวาดหวั่น หมอหนุ่มถอนใจออกมาเบาๆรู้สึกค้านต่อความคิดว่าที่นี่มีผีแต่ไม่กล้าพูดอะไรเกรงว่าจะเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจคนไข้มากเกินไปจึงพยักหน้ายอมรับภูลพิพัฒน์ยกมือไหว้อีกครั้งความกังวลค่อยๆเลื่อนหายไปเขาส่งยิ้มจืดชืดไปให้บ้างพลางกล่าวออกมาเบาๆขอบคุณครับฤดีล่ะเป็นอย่างไรบ้างเมื่อหายจากความกังวลภูลพิพัฒน์นึกถึงภรรยาขึ้นมาได้เขาลุกขึ้นยืนโดยเร็วทันทีที่เห็นใบหน้าซีดเผือดดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นนึกรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าเธออาจจะเผชิญกับความน่ากลัวเหมือนเขาเจอมาแล้วสิ่งนั้นก็คือปีศาจร้ายพร้อมที่จะฆ่าชีวิตทั้งเธอและเขาให้เสียชีวิตไปด้วยกันเขาจึงกุมมือบอบบางเอาไว้ทันทีฤดีเราจะย้ายห้องไปอยู่ที่อื่นแล้วนะดีค่ะฤดีกลัวผีเด็กมันจะสังหารฤดีมันบอกว่าเป็นลูกของเราคนที่ตายไปวีรวัฒน์ไงคะไม่ต้องกลัวหรอกฤดีไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้อีกแล้วผมจะอยู่เคียงข้างกับคุณตลอดไปรออีกนิดเถิดนะผู้เป็นภรรยาพยักหน้าเล็กน้อยหนุ่มใหญ่ถอนใจออกมาเฮือกใหญ่รู้สึกคลายความกลัวลงไปมากแล้วกระทั่งมองไปทางด้านหลังเขาเห็นร่างเล็กๆของอะไรบางอย่างเกาะอยู่ที่ประตูกระจกใบหน้าซีดจนเกือบขาวเขาไม่กล้าที่จะบอกทุกคนว่ามีปีศาจเด็กกำลังจ้องมองอย่างประสงค์ร้ายซึ่งอาจจะเป็นเจ้านี่ก็ได้ที่พยายามจะเอาชีวิตของฤดีนาถช่วยย้ายเธอออกไปจากห้องนี้เร็วๆด้วยเถิดครับคุณคะกรุณารอสักครู่นะคะให้เราเช็คห้องก่อนว่ามีเหลือหรือเปล่าคุณพยาบาลถ้าไม่มีเหลือ ผมจะพาฤดีกลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะครับ พูนพิพัฒน์ไม่มีความอดทนอีกแล้ว เขาจึงกล่าวด้วยเสียงห้วนจัด หมอที่ยืนอยู่ข้างๆเริ่มรู้สึกใจไม่ดี จึงพยักหน้าให้นางพยาบาลทุกคนออกไปจากห้อง กระทั่งเหลือเขายืนเผชิญหน้าแต่เพียงผู้เดียว ใจเย็นๆครับ ผมเย็นไม่ไหวแล้วนะครับ หมอก็คงจะรู้ดีว่าถ้าเราอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัว มันจะเป็นอย่างไร ที่นี่มีผีทั้งนั้น ดูภรรยาผมสิ หน้าซีดตัวสั่น ผมรู้ว่าเธอคงเจอกับเจ้าสิ่งนั้น อย่าคิดว่าเราสองคนเป็นบ้าไปนะครับ ครับ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น ผมเข้าใจคุณทั้งสองเป็นอย่างดีครับ หมอกล่าวจบ หันหลังกลับ เดินออกไปจากห้องทันที เหลือแต่สองสามีภรรยากอดกันแน่น เมื่อมองไปที่ประตูทางด้านหลัง ไม่เห็นสิ่งใด นอกจากความมืด กระนั้นก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงดังเล็กแหลมดังแว่วมา <laughs> รุดีนาถหน้าซีดเผือด ซุกตัวเข้าหาอกกว้างโดยเร็ว พูนพิพัฒน์รวบร่างบางเอาไว้จนแน่น ฝ่ามือใหญ่ลูบลงบนเส้นผมดำขลับ ราวกับไหมชั้นดี ไม่ต้องกลัวนะครับ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ผีค่ะ ลูกคนที่ตายไปแล้ว เขาอาฆาตเรามากเกินไป คิดว่าเราไม่รักเขา จึงทิ้งให้เขาเสียชีวิต ความจริงแล้ว มันไม่ใช่นะคะ เขาเข้าใจผิดไปเอง ช่างเถอะครับ เราจะต้องทำบุญให้เขา เผื่อว่าแรงอาฆาตจะลดลงไปบ้าง คนทั้งสอง ต่างมีความรู้สึกเหมือนกันก็คือ กลัวปีศาจลูกจะตามจองเวร แล้วฆ่าชีวิตให้หมดลมหายใจ ตกไปตามกัน เพราะคิดว่าไม่รักเขาจึงปล่อยให้เสียชีวิต ซึ่งความจริงแล้ว แฝดผู้พี่ร่างกายอ่อนแอ และมีหัวใจแค่เพียงครึ่งเดียว จึงไม่สามารถที่จะรอดชีวิตเหมือนแฝดน้องที่ชื่อพงษ์ระพี หลังจากผ่าตัดแยกร่างออกจากวีรวัฒน์เรียบร้อยแล้ว ยังคงต้องนอนอยู่ในตู้อบเพราะร่างกายไม่แข็งแรง โดยมีนางพยาบาลวัยเฉียดเกษียณ คอยดูแลไม่ห่าง ทุกครั้งที่เด็กน้อยส่งเสียงร้อง นางพยาบาลชะงัก แล้วเดินเข้ามาใกล้ๆ ร้องอะไรหนูน้อย นี่ก็ช่างมีการกำเนิด สุดแสนมหัศจรรย์กว่าคนอื่น โชคดีมากที่รอดชีวิต มีร่างกายปกติ เหมือนคนทั่วไปเขา เสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตาเอ่ยเบาๆ หลังจากเพ่งพิศดูใบหน้าจิ้มลิ้ม ประกอบด้วยเครื่องเคราเล็กๆ ดวงตาทั้งคู่ปิดสนิท จมูกโด่งตั้งแต่เกิด ริมฝีปากรูปกระจับ ขยับไปมา บ่งบอกว่ากำลังหิว กินเก่งเหมือนกันนะ รออีกนิดนะลูก ป้าจะเอานมมาให้ดื่ม ร่างท้วมเคลื่อนที่ไปที่กระป๋องนม โดยไม่รู้ว่ามีร่างปีศาจเด็ก จิตใจเต็มไปด้วยความอาฆาต หลบซ่อนอยู่ ดวงตาทั้งสองข้างชนแสง และทอประกายเรื่อเรือง ริมฝีปากเสยะอ้า ฟันคมขาวน่ากลัวทันทีที่มือของหญิงในชุดขาวเอื้อมไปใกล้ๆเจ้าผีเด็กส่งพลังจิตผลักกระป๋องนมตกลงไปที่พื้นทันทีตายแล้วกระป๋องตกลงไปได้ยังไงเนี่ยเรายังไม่ทันจับด้วยซ้ำแปลกจริงโชคดีนะที่นมไม่หกหาเรื่องให้คนแก่แท้ๆเลยขณะนางพยาบาลกำลังก้มลงไปเก็บกระป๋องนมแต่ขวดที่ผ่านการนึ่งเรียบร้อยแล้วตกลงไปกระทบศีรษะเต็มแรงแม้ว่ามีหมวกรองรับแต่รับรู้ว่าเจ็บปวดไม่น้อยราวกับถูกหวดจังๆนางพยาบาลได้แต่กวาดตามองด้วยความงุนงงเดี๋ยวกระป๋องนมตกแล้วนี่ขวดนมตกใส่หัวเราอีกมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ว้ายนั่นตู้อบเด็กเอียงช่วยด้วยนางพยาบาลหวีดเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังๆเมื่อเห็นตู้อบร่างเด็กชายพงรพีกำลังขยับแล้วเอียงจวนเจียนจะตกลงจากโต๊ะไฟในห้องติดติดดับดับเธอรับรู้ว่าคงมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นร่างท้วมลุกขึ้นยืนใกล้ๆกับกริ่งแล้วกดลงไปสุดเสียงเพียงไม่นานเจ้าหน้าที่พยาบาลกรูเข้ามาภายในห้องกลับสู่สภาพปกติอีกครั้งเหลือแค่เพียงกระป๋องและขวดนมตกลงไปที่พื้นเท่านั้นป้าเกิดอะไรขึ้นกดออดทำไมคะนางพยาบาลรุ่นหลานเอ่ยถามขึ้นก่อนจะเข้ามาจับแขนอวบที่สั่นเล็กน้อยขณะเดียวกันนางพยาบาลคนหนึ่งก้มลงไปเก็บของที่ตกขึ้นมาและวางเรียงให้เรียบร้อยป้าป้าเห็นกระป๋องนมตกลงไปที่พื้นเองป้าก้มลงไปเก็บเท่านั้นเหมือนใครเอาขวดนมฟาดหัวแล้วก็เห็นตู้อบของเด็กเอียงทำท่าจะตกป้าว่ามันไม่ธรรมดาแล้วนะป้าไม่ธรรมดาหมายถึงอะไรคะก็ผีไงในห้องนี้มีผีป้าป้าก็อยู่ห้องนี้มานานเคยมีเรื่องแบบนี้หรือเปล่าเอาเถอะนะถ้ากลัวหนูจะมาอยู่เป็นเพื่อนป้าก็ได้นางพยาบาลรุ่นหลานพยายามปลอบใจไม่ให้เพื่อนร่วมอาชีพวัยดึกหวาดกลัวเกินกว่าเหตุแต่ไม่อาจทำให้ความรู้สึกดีขึ้นนอกจากความกลัวที่ยังคงเกาะกุมในใจสายตาสั่นระริกมองไปที่ตู้อบเห็นเด็กชายผู้ที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดแยกร่างออกมาจากพี่นอนหลับตาพริ้มนางพยาบาลอดคิดไม่ได้ว่าบางทีแฝดผู้พี่ของเด็กคนนี้อาจจะมาหยอกเย้าก็ได้ จู่ๆก็เกิดอาการเย็นที่ศีรษะวูบหนึ่งเมื่อมองไปที่แขนก็เห็นว่าขนลุกขึ้นมานางพยาบาลใจหายวาบหน้าเผือดสีกลัวเสียจนแทบจะขอย้ายไปอยู่แผนกอื่นและรู้ว่ามีสิ่งไม่ดีเข้ามาครอบคลุมอยู่ในห้องนี้แต่ไม่สามารถมองเห็นตัวได้อยู่กับป้าตลอดไปได้ไหมไม่ได้หรอกป้าถ้าหนูว่างจะมาช่วยก็แล้วกันนะถ้าหากว่าป้าเหนื่อยก็นั่งพักได้นะหนูจะดูเด็กน้อยคนนี้เองแหม หน้าตาน่าเอ็นดูเชียว สิ้นคำชมของนางพยาบาลรุ่นหลาน ลมก็พัดเข้ามาแรงๆ แผ่นเอกสารปลิวกระจายไปทั่วทั้งห้อง นางพยาบาลทั้งสองผวากอดกันแน่น ก่อนจะพากันเปิดประตู แล้วเผ่นออกมายืนอยู่หน้าห้อง ท่ามกลางสายตาเพื่อนร่วมงาน มองด้วยความสงสัย นางพยาบาลทั้งสองพูดไม่ออก นอกจากกรอกดวงตาไปมา รู้ถึงผลเสียที่จะตามมา ถ้าหากพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เธอทั้งสองหวาดกลัวสุดขีด ไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปทำงานในห้องนั้นอีกแล้ว